วันที่10มกราคมพุทธศัการาช2567เวลา14นาฬกา30นาทีนายบัญชาสุกแก้วรองอธิบดีกรมประมงรักษาราชการแทนอธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมประมงให้การต้อนรับนายชูตงอยู่ผู้อำนวยการใหญ่อ,องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO และคณะ เนื่องในโอกาสเดือนไทยเพื่อติดตามการดำเนินงานของสำนักงาน FAO ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกโอกาสนี้ได้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังการทำการประมงหรือ FMC พร้อมรับฟังการดำเนินงานของกรมประมงด้านการตรวจติดตามควบคุมและเฝ้าระวังการทำประมงและด้านการปฏิบัติตามพันธกกรณีภายใต้ความตกลงมาตรการของรัฐเจ้าของท่า พร้อมทั้งร่วมหาหรือเกี่ยวกับกิจกรรมของกรมประมงที่จะดำเนินการร่วมกับ S A O ในระดับภูมิภาคเพื่อสนับสนุนการจัดการทรัพยากรประมงอย่างยั่งยืนณห,ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังการทำการประมงกรมประมง So, to uh, be the editor of the division of the official, uh, that's good, but for us to stress the compression. Yeah. Because before that, but uh, also, uh, I understood also the in uh, uh, that part of the because we were the uh, legal arrangement the established FMC. แล a l ดีมากขึ้นแน่ครัปัญหาของการที่ในยุโรเองนะครมีการจัดต้งการ Can you so add or less popular pan sat now? Also, this room. If the control is vessel, then have the operation of well, here, you will operation of the vessel and also the validities of the vessels. Well that's why is a false first. The first one? No, no, sir. the first one. No, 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 no information to the airport station or the TIO line because Ocean support Thailand for the agency. And after that if you rebuck if overseas oversee vessels, this historical drive you can receive the snapshot of the of the activity good for the new like a working group for demand increase? Supply is lower? Not enough? And then if we too much gap between supply and the, and the demand. Okay. okay.